ร้านแซ่บร้านนี้นะคะบอกเลยแค่ว่าแซ่บซาวบาทเท่านั้นจ้า แซ่บซาวบาทนี่ร้านนี้ป้ายเขาก็บอกอยู่แล้วว่าราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้น
ว้าว
โอ้โหจะแซ่บในราคาประหยัดแบบนี้ถูกใจจริงๆร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนทางหลวงหมายเลข1065หมู่6ตำบลลานกระบืออำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร
เออ
คุณดูค่ะวัตถุดิบของเขาสดสดใหม่ๆชิ้นใหญ่ๆโตๆ
ครับ
มีทั้งยำปูม้ายำแซลมอน
อืม
ยำกุ้งสดยำปลาหมึกยำหอยแครง
อะฮะ
รวมถึงยำไข่เค็มไข่เยี่ยวม้ามีหมดเลยคุณอยากได้อะไรนะจ๊ะสั่งได้และที่สำคัญนะคะน้ำยำของเขานี่แหละสูตรเด็ดจริงๆราดลงไปในยำที่คุณชอบแล้วก็ควักเงินมาเพียงแค่20
อืม
บาทเท่านั้นเอง
อืม
แต่ละจานที่ให้มานะคะบอกเลยว่าจุกๆแน่นๆ
อา
รับรองเลยว่ากินแล้วอิ่มอร่อยแน่นอน
ครับ
ไปถามเจ้าของร้านคือคุณปาริชาติอินทเสนนะคะที่บอกว่า พี่เขาใจดีมากๆจริงๆเพราะเขาเห็นถึงเรื่องของเศรษฐกิจแบบนี้เขาบอกถ้าขายแพงไปก็ไม่มีคนที่เขาจะสามารถซื้อได้บ่อยๆ
อา
ค่ะ
อะไรช่วยได้ก็ช่วยกัน
ครับ
ก็เลยคิดขายยำ20 บาทที่ทำให้คนในใจได้สบายๆถึงราคาจะถูกนะแต่คุณปาริชาติเจ้าของร้านก็การันตีว่าลูกค้าเนี่ยจะต้องได้กินของอร่อย
อืม
และมีคุณภาพวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยคัดสรรมาเป็นอย่างดีแล้วคุณปาริชาติเองก็ต้องไปเลือกซื้อจากตลาดด้วยตัวเองด้วยเหมือนกันยิ่งอาหารทะเลมันต้องสดใหม่ถูกไหม
อา
ห้ามมีกลิ่นคาวนะแล้วก็ต้องสะอาดจริงๆเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะ
นี่ๆๆน้ำยำโอ้โฮ
โอ้โห แซ่บซีดจริงๆพริกกี่เม็ดก็ไม่รู้แหละ
ครับ
โอ๊ย
รู้แต่ว่าน่าจะแซ่บพอสมควร
เนาะ
ใครอยากจะไปพิสูจน์ความแซ่บด้วยตัวเองนะคะก็ไปกันที่กำแพงเพชรนะ
อืม
ร้านเขาเปิดขายตั้งแต่เที่ยงจนถึง2 ทุ่มทุกวัน
อะ
20 บาทก็สามารถแซ่บได้ด้วยจ้า
จะบอกแบบนี้ว่าร้านแบบเนี้ยที่ขายแบบจานละ20 บาทเนี่ยมันมีมากมายหลายที่นะ
ค่ะ
ซึ่งมันดีตรงที่ว่าได้ทานเนี่ยทีละนิดทีละหน่อยแต่ได้
ค่ะ หลายเมนูใช่
หลายเมนู
ถูกใจเนาะ
ไหมจริงๆบางคนบอกว่าอยากทานเยอะๆอยากทานหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เลือกลองทานกันดูนะคะ
เออ ใช่ ครับ